ນີ້ບ່າວລິແຊັດຫາລາວ ບ່າວລິບໍ່ຢາກເຫັນຊື່ ບໍ່ແມ່ນດອກແນວອື່ນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຢາກເຫັນຊື່ເລີຍ. ແຊັດຫາລາວເຕັມໜ້າຈໍເລີຍ ລາວກໍຕອບມາແຕ່ວ່າ รจนาຄືຊິມີຫົນທາງຂອງລາວ. ບ່າວລິກໍເລີຍອຶ້ງເລີຍວ່າ ຫົນທາງແບບໃດລະ ລູກກໍສະສີ່ຫ້າຄົນເນາະ. ທາງຍາດເພິ່ນນີ້ຈັກເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຊິຮັບຜິດຊອບໄດ້ສ່ຳໃດ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ເພາະວ່ารจนามาอยู่เป็น 10 ปีแล้วเด้ ห่างจากเขามาโดยที่บ่ได้ใยดีต่อเขา ມີອີ່ຫຍັງກໍເວົ້າງ່າຍ ทะเลาะกันก็ว่าได้นะ ຄັນຊິກັບກໍທາງນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ມີເງິນພໍຊິໄດ້ລ້ຽງດູ ມີແຕ່ວ່າຖ້າບ່າວລິເຮັດຜິດພາດປະການໃດແດ່ ຝາກ FC ເຕືອນບ່າວລິແດ່ ແຕ່ວ່າບ່າວລິກໍຊິເຮັດໃຫ້ເຖິງທີ່ສຸດ. ຖ້າບໍ່ໄດ້ແທ້ໆ ກໍຄືບ່າວລິຕ້ອງໃຊ້ແຜນໃໝ່. ແຜນໃໝ່ຄືເຮັດແນວໃດເຮົາຊິບໍ່ຜິດກົດໝາຍບ້ານເມືອງ ເຮັດແນວໃດເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ອັນເອົາຄົນເດັກນ້ອຍ ແລ້ວກະຜູ້ຍິງຜູ້ດຽວນີ້ໄປຖິ້ມໃຫ້ລົດຊົນ. ຖ້າເຮົາໄປປະໄວ້ທົ່ວທີບເນາະພີ່ນ້ອງ ປະໄວ້ທົ່ວທີບ ສຸດທ້າຍນະບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງກໍລົດຊົນຕາຍ ບໍ່ມີໃຜຮັບຜິດຊອບ ກໍບາບ ກໍບາບໃຈເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍໄປ. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮອດຫ້ອງພັກແລ້ວ.
ຄ່ອຍຫາກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນຈຳເປັນແລ້ວເດ້ ຄ່ອຍຊ່ອຍກັນ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັດພາບມາ ຕື່ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຕື່ນມາແລ້ວ ຫຼັງຈາກທີ່ສົ່ງເຂົ້າຫ້ອງພັກ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຖ່າຍດອກໃນຫ້ອງພັກ ເຮົາຖ່າຍຕັ້ງແຕ່ໜ້ອຍດຽວນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍໃຫ້ທີມງານຖ່າຍເນາະ ທີມງານເຮົາ. ມື້ນີ້ກໍພາລະກິດເຮົາກໍຄືຊິລົງໄປຫາສະຖານທູດເຂົາພີ່ນ້ອງ ກໍຄືບ່າວລິເວົ້າແຫຼະ ການເຮົາໄປຫາສະຖານທູດ ເຮົາກໍຊິຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າສາມາດພາຂ້າມໄດ້ເບິດບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນມີມາດຕະການຊ່ວຍໄປໄດ້. ຖ້າສົມມຸດວ່າເພິ່ນຊ່ວຍໄດ້ແຕ່รจนา ເຮົາກໍຊິມາຖາມรจนาກ່ອນ ວ່າລາວສາມາດໄປຜູ້ດຽວໂດຍທີ່ເອົາລູກນະມາສົ່ງໃຫ້. ເອົ້າ ເພງຂຶ້ນມາແມ່ບໍ່ບອດ?
ຮະ?
ເອົາແມ່ນີ້ ເອົາເງິນແທນບໍ່ບອດກ່ອນ ຢືມບໍ່ບອດ ຖອນເງິນອອກມາແທນບໍ່ບອດ ຄ່າຄວາຍ.
ຮະ?
ແທນຄ່າຄວາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄ່າຊື້ຄວາຍ ງານບຸນມື້ນັ້ນ ຊື້ຊີ້ນແລ້ວເລີຍແທນບໍ່ບອດ ຊື້ຊີ້ນ 1,500 ພີ່ນ້ອງເນາະ 1,500 ກໍປະມານລ້ານໜຶ່ງແຫຼະ 1,500 1,600 ກະ
ເລີຍບໍ່ມີເງິນກິນເບຍບາດນີ້ ປົກໄປປົກມັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີເງິນສະຫຼອງປີໃໝ່ເຂົ້າດາວນຳໝູ່.
ไปว่าทีมงานเฮาบ่สลองอยู่แล้วปีนี้พี่น้องเอ้ยมัน
เหงา
ยากเวียกอันนี้แหละ ยากเวียกรถจะนอกจะหน้าแน่ แล้วก็หลายอันหลายแนว เฮาต้อง ลุยพี่น้องเนาะ ดีเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าอะไรเบาลิที่ไปซื้อเอา อัน กับข้าว เหลือได้หรอ หรือเงินเจ้าบ่ โค้งออกวะเฮียน้ำโค้งออกเนาะ
อ่า
โค้งออกเนาะยังเป็นเนาะ เติมน้ำมันก่อนเอาดิเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อนนะอันนี้ฟอร์ดเฮียฟอร์ดอุดรูดแล้วฟอร์ดกะ
อืม พอรถเดือนสิมานี่กะ
แม่นเฮามีรถกระบะก็ดีอยู่ดอกนะครับเอ้า
จักสิเอาเงินได้ไส
โอดแท้ เอ้าบ่รุดบ่ดิ เอ้าสงสัยปาร์ตี้นักพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่
คนเติมน้ำมันล่ะ เห็นบ่ โอ้ เติมน้ำมันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เจอกับข้าวแน่แล้วก็สิต่อค่าห้องพักแน่พี่น้องเนาะ ต่อค่าห้องพักแน่แล้วก็ สิ เอาเงิน ซื้อน้ำให้เราแน่ เฮ็ดได้จ้ะพี่น้องเนาะเกิดร่วมกันในโลกเลยเด้ แต่กล้องเอาคักแท้เนาะ กระดักกระดักกระดัก มันนั่งหมายท่วงอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่
นี่
อันนี้
อย่ามันขาดจอ
ขอบคุณเด้อ
เลยโอเค
น้องๆอันนั้น พนักงานเติมน้ำมันพี่น้องเนาะ บ่แม่นเด็กปั๊มได้ ปตท.นี่แม่นสะอาดสุดแล้วนะของไทย มุ่งหน้าสู่ อันสาวรจนาประมาณ8 โมงตอนนี้ เมื่อคืนนี้เจ้าเพิ่นนอนจังใดแด้เมื่อคืน เบิ่งรถด้วยพัด ไปเนาะ
นี่ไปเลย
โทรหาตัวเวียงมันบาบติ
อ่ะ เป็นไปนั่นกันเนาะ
อ่ะ จักแล่นรถบ่จ๊ะ เมื่อไปไหว้พระนะพี่น้องเนาะก็เลยบูชาเอาพระองค์น้อยมาใส่ทางหน้ารถ
งามแท้นะ อ่ะ
80,000หนึ่งได้น่ะ
อันนี้ ว่าไป
80อยู่วัดมหาโชค คักแล้วเนาะ คักกว่าเก่าเนาะ
คือให้เพิ่นหันหลังเบิ่งทางซะ
อ้าวเพิ่นเบิ่งแยงเฮาเนาะ <laughs>
<laughs> ก็ปิ้นหน้าออกได้
มันแล้วแต่วิธีติดได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นติดหันหน้ามาหาตัวเองเพิ่นก็หันหลังใช่เพิ่นเส้นทางบ่เนาะบัดนี้
เอา แต่ว่าเพิ่นเบิ่งแยงเด้ เชโนก็เจริญหลายพี่น้องเนาะสิป้ารจนาขอทานน่ะสุดท้ายจักมื้อหนึงก็สิ ลงตัวดอกรจนาก็ได้พี่น้องเนาะ ชื่อหยังเฮียเจ้าวะ
จักแล้ว ชื่อชิ้นแห้งกับข้าวเหนียวอยู่หั่นแล้วมันก็เบื่อแล้วเนาะกินวานนี่ก็เบิดมื้อแล้ว คนน้อยก็ได้
เดี๋ยวกินนั่นแล้วจังบ่เปื้อนห้องเพิ่น ถ้วยก็บ่มี เดี๋ยวขาออกมาจากอันสวรรณเขตก่อนสิซื้ออันเกิบให้พี่น้องเนาะ บ่มีเกิบมีเกิบแต่ผู้เดียว
เกิดไป
เบิดคนเบิดหมู่ซุมๆนะ รจนาก็ได้ไปขอทานเอาเกิบ ซื้อปิ้งไก่ปิ้งกิ่วอะไรเฮีย เข้าจะซื้อเท่าไหร่วานนี่คือหลายแท้
ฮะสาว
ซื้อเช้าว่าวันนี้ก็ยังหลายคนบ่
<laughs> ไว้มากินกลางเว้นพร้อม
อยู่นี่ใช่ปะเจ้าซื้อนะ
โอ้ ร้านตัวหน้าร้านนี้เหรอใช่ไหม
เบิ่ง แป๊บนึงเด้อ ตันทางเพิ่นบ่นี่บ่ตันแล้วเนาะ
บ่ตันบ่ตัน ฮอดที่พักของรจนาแล้วเนาะ
แม่น
เออ แดดก็เริ่มออกเติบนะ
ที่พักพี่ตีติ
ที่พักพี่ตีพ่อน้องต้นตอนนั้นพี่น้องเลย <laughs> แดดอ่อนๆรจนาพาลูกออกพิงแดดอยู่ว่าเนาะ
แม่น
หนาวแบบนี้
แม่นว่าเวียงชัยชื่อผ้าห่มให้แล้วบ่ปานนี้เนาะ
<laughs>
หนาวเด้อากาศ
บอกรจนาว่าบ่ให้ลูกออกมาพิงแดดยันเกิดอันตรายว่ะ มันก็สิอยู่ในห้องละเนาะ
เห็นบ่วะ
หือ
เออคนมาพักหลายอยู่เด้เฮีย
หลายคนเอา ครอบครัวมาเที่ยวปีใหม่ พัก
แปลว่าเขาพักอยู่เลิกมันก็บ่บนหูเนาะ
อ่า นี่ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวเวียงไปไสวะบ่มาบ่
ยังบ่ทันมาฮอดวะ น่าจะเนาะ
แม่นเด้เพิ่นเอารถขึ้นไว้นะเพิ่นก็ย้านมันเสียคือกัน
รถ ก็ได้เนาะ อ่ะพี่น้องฮอดเลยบาดนี่ปะ เคาะห้องรจนาเลย
นะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มีแต่ว่า ลงหารจนาแหละบัดนี้ เพิ่นก็ ใส่ไปหลายเติบพี่น้องเลยเนาะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีได้พี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาเมื่อคืนนี้ทางโทรศัพท์ เพิ่นฝากมาเบาลี่ก็บ่ได้ฮู้ชื่อเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาให้เบาลี่แหละ พอได้มาซื้อกับข้าวให้อันนั้นพี่น้องเนาะบ่รวมบ่หลายก็พอได้มาซื้อกับข้าวให้ สาวรจนาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องไปพี่น้องลงไปบัดนี้ได้กับข้าวละ
แต่วันนั้นเนาะ
เห็นบ่
เข้าเลย เห็นแล้ว
กินข้าวกับหยังกันน่ะ
เนื้อที่อ้ายซื้อมาให้นั่นน่ะ
วานนี้ อ้าวอยู่ว่าน้ำเมื่อคืนนี่
อาบอยู่
นอนลุ่มบ่
นอนลุ่มนี่แหละพาลูกนอนอยู่ลุ่มนี่แหละ
ใต้ไฟ
เอาผ้าลงแล้วเอาผ้าลงมาห่มบ่
เอาห่มให้ผู้ใหญ่นี่ชื่อผู้น้อยเอาเพชรตุ่มให้
โอ้ย
ญาติเราเยี่ยวใช่
โอ้ยห่มรถเจ้าห่มรถผ้านี่ ช่างว่าวแท้เนาะ กินอิ่มเบิดแล้วบ่ข้าวนี่
กินอิ่ม
เข้าไปนั่งพูดบักหลาเข้าไปนั่งพูดไป เข้าไปนั่งบ่ ภายในบ่มีเกิบนะ
ผู้นี้แล้วผู้มีเกิบไอ้
หึ
ฮะ
ผู้นี้แล้ว
จักคนบ่มีเกิบ
ใช่ บ่มีเกิดเป็นคนนี่
เอาผู้เดียวอ่ะ
มาแต่ผู้เดียว
แม่ผู้น้อยผู้นี้แล้ว
ข้าวมันก็จะกินได้อยู่มันบ่แข็งเพราะนี่ข้าว
กินได้อ่ะ
เรื่องครับ
อืม
ประหยัดกินแต่เมื่อวานนี้เฮาหายใส่ไว้จะกินหมดได้
น้ำเด้เบิดแล้วบ่
แต่ก่อนซื้อมาอยู่ข้าวครับอันนี้ก็ได้ บังกล้องกันเถอะนะ
เออ เบิ่งจะไปเอาข้าวมาให้
ไปเอาข้าวมาเอาดิคนน้อยนี่ เออ บ่หนาวว่าใส่ชุดแบบนี้ หนาวแล้วเนาะ
เอา
ผมเรียกว่าจะมาซื้อผ้าห่มให้ทั่ว บอน ซื้อชุดกันหนาวนี้บอกคุณยายเพิ่นจะได้
เบิ่งก่อน ซื้อชุดกันหนาวแนวใดยังบ่ได้เข้าที่เข้าทางอยู่ได้นี่
ความน้อยแห้งนะบ่ได้ผู้นี้จักปีแล้วบ่นี่ฮะ
3 ปีไป
สาม
บ่ทันได้พ่อให้ไปใช้เด้อ เอาเลยนะ
ความบ่ได้กินหยังนี่นะพี่น้องนะ มันบ่ทันได้เฮ็ดเด้ ตะกี้ใหญ่กว่านี้ตอนเราขึ้นไปกลางนี่บัดนี้น้อย
น้อยลงติ
เออน้อยลงผู้นี้น่ะใหญ่อยู่ผู้เกิดใหม่นี่ หมออ้ายก็น้อยลงผู้นั้นก็น้อยลง ໃສ່ເສື້ອເບິ່ງ ວ່າໃສ່ໃຫ້ ໂອ້ ຈັ່ງໃດລະກີເອີຍ ถ้าโตก็ได้ เกิดมามีกรรมเป็นแบบนี้ เบิ่งอย่าพับ วอนขึ้นมือนะ เบิ่งอย่าพาววอนขึ้น อย่าเฮ็ดเบิ่ง โอ้ย คนน้อย
เป็นหยังน่ะ
ใส่เสื้อคนน้อย
อ้าวนี่ กับข้าวนี่ เด้อปิ้งไก่ตัวบักใหญ่เลยให้เพิ่นพักให้แล้ว
เอาแขนครับ
ไว้กินอยากยามใดก็กินแล้วก็น้ำนี่ น้ำก็สิเบิดแล้วบ่จักเนาะ อ่ะสองขวดเลยนะ
บ่ได้เอาเทียมใส่สิผิดอ่ะ เราจะน่าว่าชิดตายแล้วบ่ได้ตายบ่ <laughs> ยังเกะ
น้องเจ้าน่ะเราบ่อันนั้นเราบ่อื้อบ่ฮือแนวใดก็คุยกับเราเมื่อคืนนี่นะ สารจนาเอ้ย ข้อยคุยกับเราแล้ว เราบ่อื้อบ่ฮือแนวใดได้ เนาะ
น้องสาวรจนานะบ่
แม่น
ฮอดบทอ่านค่อยเขียนไปครับ
มีแต่ หน้านั่นแหละ
หน้าเพิ่นว่าจะได้คุยวานนี่
คุยว่า ไปลงสถานทูตนั่นแหละเออเฮาว่าอย่าพาวเฮาว่าเฮายังชับชนอยู่เฮา ไปฮอดนั่นแหละคอยเว้ากันเฮา
ไปฮอดใดเฮาค่อยเว้ากัน
ฮอดสถานทูตนั่นแหละ
ไผสิมาเว้ากับเจ้า
เอาเบอร์ให้เขาคุยนั่นเด้อว่ะ น่าบอก
เอาตรงๆเด้อสาวรจนา ข้อยฟันธงได้เลยว่าลูกเจ้านี่ข้ามนำบ่ได้
ก็ปรึกษากับผู้ฮู้มาแล้วเนาะ
แม่น แล้วข้อยจะแต่ว่าข้อยก็สิไปถามเบิ่งให้แน่ใจมื้อนี้ ไปถามเบิ่งให้แน่ใจก่อนอีหยังก็ได้คันจะมอบเจ้าเข้าสถานทูตแล้วนี่เขาส่งข้ามเท่าใดเจ้าลูกเจ้าเด้เจ้าจะไปไว้ไสสมมุติ
เจ้าสิข้ามบ่เนาะ
แม่น
บ่ข้ามและข้ามผู้เดียวนี่อัน
เจ้าบ่กล้าข้ามอีก
แม่น
แล้วก็เจ้านั่งเรือข้ามบ่ได้อีกมันผิดกฎหมาย
แม่นอ่ะ
เจ้าต้องเบิ่งสภาพโดยรวมย่าเจ้าก็บ่ทันบอก ตอนนี้ย่าก็ยังบ่ทันได้รับรู้ว่าเจ้าเอาลูกมาซ้ำ เจ้าน้อยเจ้าน่ะสิเป็นโทษซ้ำนี่
โอ้ย คนนี้ให้น้องกินนะ มันแอบ
เจ้าต้องคิดคักๆได้ข้อยสิ อันนี้นะข้อยซื้อกับข้าวมาฝากเจ้ากับน้ำกับในแล้วข้อยก็สิลงสวรรค์ลงไปสถานทูตกงสุลไทย ข้อยบ่ทันได้เอาเจ้าไปนำเอาเจ้าไปนำไปปล่อยไว้หั่นเจ้าบ่ได้มีบ่อนนอนใดมันบ่ได้แม่น สถานเลี้ยงเด็กได้อยู่หั่นเนาะ เว้าความซื่อได้นี่ เจ้าสิตัดสินใจเห็นแก่ตัวว่าอยากกลับอย่างเดียวแล้วโดยที่บ่คำนึงถึงลูกบ่ได้
แม่นอ้าย
เจ้าต้องคิดกับคักย่าเจ้าก็แพงเจ้าส่ำหยังข้อยยังเห็นแล้ว ท้อแต่ว่ายามเจ้าทะเลาะกันกับผัวแล้วเจ้าใจร้อนแล้วเจ้าหนี ยามผัวเจ้าดีเจ้าบัดมัก คนเฮาผัวเมียก็มีหั้นแหละเถื่อทะเลาะกัน ขนาดข่อยกับเมียก็ยังมีเถื่อฮ้ายกัน จุมเจ้าไปพักเว้าง่ายถ้าพากันขาดเขินมันก็สิมีธรรมดาแม่นบ่ อันนี้ก็ได้ ด้วยความที่น้องเจ้าก็บ่ได้นะเจ้าข้ามไปฝั่งนั้นก็จักเพิ่นสิรับผิดชอบเพราะเท่าใดอีก เว้าคำซื่อโลดนี่
เว้าครับชื่อนี่ พันล้านเปอร์เซ็นต์ในความบ่ได้ลูก ข้อยปรึกษากับผู้ฮู้เพิ่น โทรมาให้คำปรึกษา
แต่ว่าเราสิถามเพิ่นก่อนเนาะเพื่อให้แน่ใจ FC
แม่น แต่ว่าทางเฮาก็สิสื่อสารทางในบ้านและบ้านเจ้าแล้วก็ทางอัน ญาติของอัน หลานผู้น้อยนี้ เดี๋ยวนี้นะเป็นเจ้านะขโมยหลานน้อย หลานเขานะมา โดยที่เขาบ่ได้ทำฮู้ แม่นอยู่เจ้าว่าลูกเจ้าแต่ว่ามันเป็นหลานเขา ตอนนี้ฮะ เจ้าสิพาความโดยที่ถ้าได้คอยพาข้ามแบบโดยลับๆแบบผิดกฎหมายก็สิเป็นแต่คอยนี่เป็นผู้ผิดค้ามนุษย์ไปขอทานถ้าเอากฎหมายมาเว้าได้ เพราะว่าหลานน้อยนี่ แบบที่ฮู้หั้นแหล้ว เป็นชื่อพ่อก็บ่หวัง แม่คนบ่มีชื่อทำบ่แม่รจนา
แม่น
อ่าน
บ่ได้เอาเข้าสำโนนะ
เดี๋ยวนี้นะเป็นเจ้าขโมยเด็กน้อยไปเดี๋ยวนี้ฮะ เฮ็ดหยังต้องให้รอบคอบเพื่อบ่ให้เดือดร้อนตามหลัง แม่นอยู่เฮาอยากได้ลูกเฮากลับไปเป็นลูกเฮาอีหลีอยู่ความเป็นจริง แต่ว่ากฎหมายมันต้องเอา หลักฐานได้เนาะบ่าวลิ
แม่นสินั่นนี่ก็บ่ได้ได้สิ มีแต่ว่าพากันอาบน้ำแล้วนอนพักผ่อนตุ้มผ้าห่มแล้วกินข้าวกินน้ำนี่
สามตะคอยแล่นเวียกแล้วเนาะ
แม่น แต่สิซื้อเกิบมาให้ผู้หนึ่งผู้ใดนะบ่มีเกิบอ่ะ
ผู้นี้ล่ะ
ผู้กลางเนาะ
แม่น
ซำหมอวิวเนาะ
วันนี้เราบ่มีเสื้อบ่มีช่องขายาวว่าสองคนนะการหนาววันนี้ก็ได้
แม่นนะ
มีผู้เดียวนี้ เออ คันว่าสิพาไปชมสถานทูตเลยตอนนี้ก็ ฮู้ทั้งฮู้ว่าสิบ่ได้ข้ามอยู่แล้วลูกคันเจ้าข้ามผู้เดียวเจ้าก็บ่ข้ามอยู่แล้ว
แม่นนะ
อ่า เลยตัดสินใจบ่พาเอาไปแต่เจ้านะแต่ก่อนสิไปเบิ่งก่อน
คันมีแต่เจ้านั้นบ่ยากดอกสาวรจนาค่อยแจ้งตำรวจแล้ว
โย มันมีแต่ชาวรจนาแล้วข้ามแต่หึงแล้ว ง่ายแฮงอะนะ เราบ่ถึงสิเบิดอายุก็จ้าบัตรเราบัตรของแท้
อันนี้นะคนในหมู่บ้านเจ้านะเขาฮู้ว่าเจ้ามาแต่ไสแล้วเขารับรองว่าเจ้าแล้วว่าเป็นคนพลเมืองบ้านเขา แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดบัตรประชาชนให้ซื่อ เจ้าล่ะเป็นคนละบ้านเขา แล้วในแผนต่อไปของข้อย แล้วข้อยสิเล่าสู่เจ้าฟังในคลิปหน้า ว่าสิเอาแบบใดต่อ ถ้าสมมุติข้ามบ่ได้นะ ข้อยสิมีข้อเสนอหลายอย่างให้เจ้า มีข้อเสนอ ถ้าสมมุติว่าข้อเสนอข้อยเสนอดีที่สุดแล้ว เจ้าบ่เอานี่ ข้อยบ่ฮู้ความเฮ็ด เอ้า
บ่นะ สาวรจนานี่กล้าปะลูกทั้งเบิดนี่ไว้บ่ ไว้นำย่าเจ้ากับพ่อของเด็กน้อยนี่ แล้วเจ้าข้ามไปผู้เดียวนี่เจ้ากล้าบ่
บ่หาญได้
บ่กล้าเฮ็ดแบบนั้นเนาะ คันบ่กล้าเฮ็ดแล้วต้องขึ้นไปดำเนินตามมันกฎหมายบาดนี้ แบบว่าไปปรึกษากับนายบ้านแล้วก็ย่าของเจ้า แล้วก็พ่อของเด็กน้อย
เอ้า มีแต่ว่าข้อยสิเอาเงินไว้ให้ติดตัวก่อน ข้อยสิได้เดินทางไปสะหวันนะเขตแล้ว ไปแล่นเวียกเจ้านี่แหละ แล่นเวียกเจ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นผลสำเร็จแนวใด เขาให้คำปรึกษาดีแบบใดเด้อ
ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
อันนี้ก็ พยายามอย่าให้ลูกออกไปเล่น ออกก็พาออกแต่แถวนี้เด้อ
ไปเล่นเลย ขังไว้
ได้
เมื่อวานนี้ก็หมดมื้อ
นี่ก็เจ้าก็พาออกไปเล่นแถวนี้น่ะได้อยู่
บ่หาญเนาะอ้าย
แต่ว่า
เขาไป
บ่ให้
ไปไกลนะ
อยู่นี่แหละ บ่ให้สร้างความเดือดร้อน แล้วก็บ่ให้เสียงดังเด้อ เพิ่นสิไล่ออก ข้อยเป็นห่วง อันนี้ก็เอาเงินนี่ไว้ ลางเทื่อเขาขี่รถมาขายนั่นขายนี่ หรือว่าใช้ติดตัวไว้เด้อ เป็นเงินแม่จากต่างประเทศพุ้นละ เพิ่นฝากมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง ให้มาซื้อกับข้าวกับน้ำ แล้วสิให้สาวรจนานี่เก็บไว้แน่ พอได้ใช้ชีวิต ตามเบาหลีมา มีแผนนะต่อไปอยู่ดอก แผนต่อไปล่ะ ถ้าเจ้าบ่เอาด้วยนี่ ข้อยก็ช่วยบ่ได้ แผนต่อไปของข้อย
แล้วเฮาก็สิช่วยให้ถึงที่สุดเนาะ
เฮ็ดจำเฮ็ดได้ อ่ะ สาวรจนา เก็บไว้เด้อ
ใจเด้อ
เก็บไว้ก่อน
ไว้ถุงน้อย เจือเด็กน้อยเจ้าสิจีกลิ้นนะ
ถือว่า
เก่งและสาวรจนาเนาะ
แม่น
นับถือในน้ำใจของความเป็นแม่อีหลีนี่ คันคนนี่ คันห่วงชีวิตตัวเองกว่าลูกนี่ต้องถิ่มแล้วลูกแล้วข้ามไปผู้เดียวแล้ว ผัวไล่ตีจนแข้วหักปานนี่
โอเค เดี๋ยวค่อยออกก่อนบัดนี้ มีแต่ว่าเก็บไว้กินข้าวกับน้ำก็จะเท่าๆ ยากอยู่ น้ำก็สิกินได้โดนอยู่ดอก 3 ลิตรละ น้ำก็ได้
แม่น
อาบน้ำให้โลดเด็กน้อยนะ อาบน้ำแล้วก็ตุ้มห่มโลดผ้านะ บ่เป็นหยังดอก
น้ำอันนี้น่ะ ค่อย
น้ำอนามัย
น้ำอนามัยให้มาจากเฮือน ออกจากรถ
อนาถใจพี่น้องเนาะ เตือนแล้ว เงินก็เป็นเงินของแม่จากต่างประเทศเพิ่นฝากมาคืนนี้พี่น้องเนาะ ฝากมาคืนนี้ เพิ่นฝากมาให้เข้าบัญชีโดยตรง อ๋อ เอาซื้อกับข้าวกับน้ำ ซื้อนั่นซื้อนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เบาอีหลีอนาถใจละเบิ่งบ่ได้พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ข้ามบ่ได้แท้ๆ นะ เบาอีหลีเนี่ยสิบ่ปล่อยให้ลาวเดินข้างถนนไปขอทาน แต่ว่าสิมีแผนแบบอันนั้นพี่น้องเนาะ คนผู้นี้นี่เฮาไปอยู่ไสบ่ได้ นอกจากเอาอันไปอยู่บ้านลาวเองพี่น้อง ในเมื่อเบาอีหลีติดต่อหาน้องลาวแล้วพี่น้องเนาะ น้องลาวก็บ่ได้อื้อได้ฮือจังใดเนาะ เบาอีหลีสิให้เบิ่งแชท ถ้า FC อยากเบิ่ง